สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับโปรเจกต์รถไฟไทยของผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่หายกันไปนานเลยนะก็ผมติดเรียนนะครับไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับแต่ว่าก็เข้ามาอัปเดตรถไฟอยู่ตลอดเวลานะเออไม่ใช่ว่าหนีหายไปไหนนะครับก็ยังทำรถไฟอยู่นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพามารีวิวระบบขอพ่วงนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยรถไฟของผมเนี่ยสามารถถอดแล้วก็พ่วงกันได้แล้วนะครับเป็นระบบใหม่เลยนะแต่ว่าผมอาจจะทำเป็นเกมแยกนะครับนะอาจจะไม่ได้ใช้ในเกมที่ผมจะทำอยู่อันปัจจุบันนะไอเกมเออ Local Runway of Thailand นั่นน่ะนะครับนะอาจจะไม่ได้ใช้ระบบนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีเกมแยกนะครับที่จะมีให้ทำการสับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมรถจาก Henschel นะครับที่เราจะมาใช้ในการเออเป็นรถกำลังในการลากจูงแล้วก็พ่วงรถนะครับนะเออซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงด้วยนะครับนะเห็นไหมได้ยินเสียงไหมเสียงเครื่องยนต์นะครับนะ <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นเสียงของเออรถดีเซลรางนะครับ ที เอช เอ็น กับ เอ็น เค เอฟ นะครับก็ผมยังหาเสียงของรถจริงๆคันนี้ไม่ได้นะครับนะก็เลยตัดเออไม่ได้ตัดหรอกก็คือเอาระบบเก่ามาใช้ของเออรถคันที่ผมเคยรีวิวไปในครั้งก่อนนั่นแหละนะครับของไอ้พวก ที เอช เอ็น นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆมีระบบใหม่แล้วนะครับระบบใหม่เนี่ยเพิ่งเสร็จด้วยนะครับก็คือคันนู้นนะครับที่ห้าสี่ศูนย์ที่ผมได้ทดลองระบบใส่เข้าไปนะครับซึ่งไว้เดี๋ยวรีวิวในคลิปหน้านะครับนะเพราะว่ามันมีระบบอะไรที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะก็เดี๋ยวยังไม่พูดแล้วกันนะครับนะมาเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบระบบขอพ่วงของเรากันดีกว่านะครับโดยที่ผมจะทำการเอ่อพ่วงบชสสามคันนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าแล้วก็เข้ารางนี้มาพ่วงเออรถบนอปแดวูตรงนู้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในวงเวียนนะครับซึ่งผมมีวงเวียนแล้วนะครับนะถ้าเกิดใครติดตามใน Facebook นั้นจะเห็นกันแล้วล่ะซึ่งก็เป็นระบบที่อาจจะแตกต่างกับคนอื่นนิดนึงนะครับนะของผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างแมนนวลแล้วก็ใช้สคริปต์ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเออดูขอบพ่วงของเรากันดีกว่านะครับรถบชสคันนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงกูบตรงของมันตรงนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะขยับไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นเออเวอร์ชันปกตินะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมได้ลองอัปเดตใส่เข้ามาดูนะครับให้มันมีความเป็น dynamic มีความสมจริงนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันทำได้ซึ่งผมก็ได้ลองทำดูนะครับนะมันจะมีการขยับข้อต่อนะครับเห็นไหมไหมแบบนี้นะ มันจะมีการขยับซึ่งมันจะชนกันนะครับมันจะเป็นการแนบใส่กันซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยก็คือเออชานปะทะถ้าเกิดใครเคยเห็นนะใครนั่งรถไฟวิ่งผ่านเออรถชั้นสามอะไรพวกนี้จะมีตรงนี้นะครับเนี่ยชานปะทะแบบนี้นะครับซึ่งมันสามารถแนบกันได้ติดกันได้แล้วเวลาโค้งเนี่ยมันก็จะเออเบียดกันไปเบียดกันมาเออมีการเลี้ยวมีการโค้งนะครับซึ่ง ผมไม่รู้จะอธิบายให้มันเป็นภาพยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองใส่มาลองพ่วงกันดูนะครับนะโอเคขึ้นเฮนเชลมาเรียบร้อยนะครับบีบแตรก่อนเลย อ่าไปเดินหน้านะครับ บึ้นบึ้นนะครับ ไปแล้วตอนนี้ <laughs> ผมลืมไปนะครับ เออเฮนเชลของผมเนี่ยมีพัดลมด้วยนะ ไอ้พัดลมตัวนี้หมุนได้ด้วยนะครับ เป็นสคริปต์ที่ผมได้ลองทำขึ้นมาดูนะครับ ก็หมุนได้นะ พอเวลารถมันเออขยับเนี่ยมันเร่งเครื่องเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ไม่ใช่มันจะหมุน มันหมุนอยู่นะครับ แต่ว่าหมุนเร็วขึ้นนะครับนะ รอบเดินเบาอะไรอย่างงี้นะ เออ ไป เดี๋ยวเราไปสับรางแล้วก็พ่วงรถให้ดูกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ไป ขึ้นรถนะครับ กดชิปวิ่งนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราถอยหลังกันนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ผมลืมพูดไปเลย ผมมีระบบเปิดปิดไฟแล้วนะ นะครับเนี่ย นี่ดูเลยนะครับ เปิดปิดไฟได้แล้วนะ เออ ปึ๊บปึ๊บ ทำไมลืมพูด ทั้งที่ก็กดไปให้เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ เออ แต่ว่าลืมพูดถึงไปได้นะครับ ไป ขยับไปเลย อ่า เดี๋ยวเราย้ายแคมเมราไปนะครับ เอ้า ย้ายไม่ได้ โอเค เราต้องพ่วงคันแรกก่อนนะครับ พ่วงเลย ปึ๊บ อ่า ค่อยๆเข้า โอเค ชน ตั้ม เรียบร้อย มีเสียงด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่า ขยับมุมกล้องมานะครับผม โอเค คันนี้ถูกแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหม มันมีการขยับนะ เล็กน้อยนะครับผม อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะชนให้มันดูกันนะครับ ไม่ใช่ชนสิ เรียกว่าการพ่วงนะครับนะ <laughs> ชนเหมือนแบบจะพังเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ที่ผมบอกนะครับ มันจะมีความสมจริงขึ้นมานิดนึงนะครับ เหมือนในชีวิตจริงนะ ที่แบบชายปะทะเวลามันชนกันมันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะชัดกว่านี้ถ้าเกิด เออ เราเข้ารางหลีกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินหน้าไปนะครับ ปึ๊บ ไปเลยนะครับ ผมสลับไฟก่อน โอเค ตอนนี้พ่วงกันแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า จอด เดี๋ยวเราไปสับรางนะครับ ซึ่งสามารถถอดขอบพ่วงได้นะ นะครับ สามารถใช้มือเดี๋ยวเราเดินไปกดถอดขอบพ่วงได้เลยนะ โอเค แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปพ่วง เออ รถบนอปกันก่อนนะครับผม โอเค สับรางกลับ ปึ๊บ กดไม่ติดต้องกดอีกรอบมา โอเค วิ่งไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ปึ๊บ ขึ้นรถสิ อย่าติดบันได เออ รถเร่งเครื่องเลยนะครับนะ <laughs> เรื่องเร่งเครื่องเองนะครับ ซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่ยังไม่ค่อยดีนะ มันแบบถ้าเกิดเราไปแตะๆรถเนี่ย รถมันจะเร่งเครื่องเองนะครับ แต่ว่าระบบใหม่ของคันนู้นเนี่ยไม่เร่งเองแล้วนะ เออ เอาละ เดี๋ยวเราถอยหลังกันต่อนะครับผม ไปเลย เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะครับ ขอพ่วงเวลามันเข้าหลีกนะครับผมนะปึ๊บตอนนี้เริ่มเลี้ยวแล้วนะ เนี่ยมันก็จะมีการขยับเห็นไหมมันจะมีการเอียงๆนะครับ เพราะว่ามันต้องบดชิดแนบติดกันมันจะเสียดสีกันนะครับเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำให้เป็นมีอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะติดกันนะครับแล้วรถไฟมันก็จะดีดเด้งนะครับถ้าเกิดเป็นระบบเก่านะ ถ้าเกิดระบบเก่าเนี่ยเราจะต้องทำการเออทำให้มันทะลุนะปรับให้มันทะลุใส่กันเอาไว้ มันจะได้ไม่ชนกันนะครับแล้วมันจะได้ไม่ดีดเด้งแต่ว่าอันนี้เป็นระบบที่มีความเป็น dynamic ขึ้นมานะครับมีการขยับมีการชนกันอะไรแบบเนี้ยนะครับมีการปะทะกันชานปะทะอย่างตามชื่อเลยนะครับ มันก็เลยเออไม่ดีดเด้งนะครับแต่ว่ามันอาจจะสั่นๆนิดนึงซึ่งเราต้องไป config เอาที่หลังนะครับเพราะว่าผมใช้พวก constant ที่มันจะเป็นสปริงเป็นอะไรพวกเนี้ยนะครับ ความสั่นมันก็คืออยู่ตรงนั้นแหละนะครับเพราะว่ามันเบียดกันชนกันอยู่นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องมาตรงนี้กัน ปึ๊บ มาเดี๋ยวเราต้องพ่วงกันซึ่งเออบนอปก็มีนะไอ้ตรงแป้นปะทะตรงเนี้ยนะครับชานปะทะตรงเนี้ยเนี่ยก็มีใส่ให้มันเออดึงขึ้นดึงลงอะไรแบบนี้ได้ไม่ใช่ดึงขึ้นดึงลงสิ เด้งได้นะครับนะ ที่แต่ว่ามันไม่ได้มีไอ้สะพานตรงเนี้ยนะครับ ที่มันต่อขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยางแบบนี้แทนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพ่วงเลย ซึ่งยางตรงนี้เนี่ยผมปรับเอาไว้แล้วนะปรับให้มันชนกันได้มันจะได้เออชนกับอันนี้นะครับแนบกันได้ซึ่งปกติเนี่ยมันจะทะลุซึ่งต้องทะลุด้วยเพราะว่ายางกับยางผมยังไม่สามารถทำระบบที่มันจะแบบแนบแล้วมันจะแบบเด้งๆยืดๆเหมือนยางได้แบบนั้นนะมันยังยังทำไม่ได้นะครับค่อนข้างยากไม่ใช่ยากสิในเรื่องของสคริปต์ในเรื่องของการทำ part อะไรพวกเนี้ยเออมันจะ bug นะครับนะเออมันอาจจะ bug มันจะ lag นะ โอเคพ่วงเลยปุ๊บเรียบร้อย เสียงพ่วงดังสนั่นลั่นเลยนะครับอ่า ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเดินหน้าไปมันจะไกลพอหรือเปล่าเพราะว่าบนอปคันนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงไม่รู้มันจะไปชนกับเออรถ คี ห้าสี่ศูนย์หรือเปล่าอ่ะแต่ไม่เป็นไรลองไปดูนะครับ โอเค กลับมุมกล้องมาที่รถคันนี้นะครับ วิ่งไปเลย กำกับความเร็วไว้ที่เออห้าสิบหกนะครับนะค่อนข้างช้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือว่าเร็วนะ <laughs> เข้าหลีกเนี่ยเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งธรรมดาเนี่ยก็ช้า โอเคพออยู่ไกลด้วยซ้ำนะครับ อ่าจอด สวัสดีคีห้าสี่ศูนย์ประชันหน้ากันแล้วจังหวะนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันไม่ใช่ลงไปดูสิลงไปสับรางนะครับผม โอเค ปึ๊บอ่า ไปรีบวิ่งกลับไปกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ขึ้นรถเลย โอเคถอยหลังนะครับ ปึ๊บ ซึ่งกล้องผมมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะครับ ไอ้ตรง เอ่อ ไอ้แป้นปลายเท้าแบบยางเนี่ยนะครับ กับเหล็กเวลามันวิ่งเข้าโค้งแล้วมันเจอมันชนกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันเบียดเสียดสีกันนะ เออ เป็นศัพท์ที่ค่อนข้างแบบหาคำพูดได้ยากนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนที่พูดเก่งมากนักนะ โอเค ปึ๊บ ดูซิมันจะทำงานยังไง นี่นะครับ เข้าโค้งแล้ว อ่า เห็นไหม โอ้ย <laughs> นี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะเอียงเอียงอย่างนี้นะครับผม แล้วพอมันกลับมาตรงปุ๊บ มันก็จะกลับมาตรงด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยมันอาจจะกินสเปคนิดนึงนะครับ ถ้าคอมไม่แรงเนี่ยมันอาจจะแหลกนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะงั้นผมเลยไม่ได้จะใส่มาในระบบของ เอ่อ เจ้าตัว เอ่อ Roblox หลัก ใน map หลักนะครับ ไอ้ map Local Runway of Thailand นั่นน่ะนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดบนอปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาบชสมาหมุนตู้หนึ่งนะครับ โอเค ไปกันเลย วิ่งผ่านวงเวียนนะครับ นะมาตรงนี้ ซึ่งเออระบบของผมเนี่ยอาจจะยังมีข้อเสียอยู่ตรงจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการถอดขอบพ่วงนะครับ ถ้าเกิดถอดแล้วเนี่ยมันจะทำการพ่วงกันกลับเองนะครับ โดยอัตโนมัติเลย ซึ่งนั่นเป็นบั๊กไม่ใช่บั๊กหรอกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมยังแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องชนกันตลอดเวลานะครับ หลังจากที่ถอดขอบพ่วงไปเนี่ยนะ ซึ่งผมก็เลยเออแก้ด้วยการใส่ delay นะครับ delay ไม่ว่าจะเป็น สิบ วิหรือว่า สามสิบ วิเนี่ย ก็คือพอเรากดถอดขอบพ่วงปุ๊บเนี่ยนะครับ ถอดไปแล้วนะ เราก็ต้องรีบวิ่งกลับไปนะครับ ไปที่หัวรถจักรแล้วดันออกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยรถไฟมันจะกลับมาพ่วงกันเองนะครับ กันอีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเค นั่นไงไม่ทันแล้วนะครับ พ่วงกันไปแล้วนะครับ ผมพูดช้านะครับ ไม่ใช่พูดช้าสิ วิ่งมาช้าเกินนะครับ มันก็เลยกลับมาพ่วงกันนะครับ อาจจะต้องเพิ่ม delay สักนิดนึงนะครับ ให้เราวิ่งกลับมาที่หัวรถจักรแล้วดึงออก ซึ่งเกมแนวเนี้ยมันจะเหมาะ มันจะเหมาะมากนะครับ กับการเล่นกับเพื่อนหลายๆคนเล่นเป็น role นะครับ roleplay นะครับ ให้เพื่อนมา เอ่อ ช่วยกันนะครับ เป็นคนนึงเป็นพนักงานขับ อีกคนนึงเป็นคนมาคอยเป็นช่างเครื่องนะครับ มาถอด เอ่อ รถจักร เอ่อ ถอดตู้นะครับนะ เออ ออกจากกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนที่ขับรถจักรเนี่ยดึงไปอะไรแบบ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เออ <laughs> อ่ะ เรามาเอาใหม่กัน ปึ๊บ ต้องกดพร้อมกันสองอันนะ โอเค รีบวิ่งไปนะครับ จุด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  โอเค แล้วก็ดึงนะครับ อ่า เรียบร้อย เท่านี้มันก็ไม่พ่วงกันเองแล้วนะครับ นะ โอเค มา เราขึ้นวงเวียนกันนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเค ซึ่งเราก็ไป ไปถอดขอพ่วงเหมือนเดิมนะครับผม เอาละ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็คงใช้แรงคนในการดึงเอานะครับ เพราะว่ามันก็เห็นไหมพื้นที่มันคับแคบนิดนึงนะครับ ไอ้วงเวียนตัวนี้นะครับ นะ ชึง ชึง อ่า เรียบร้อย ไปรีบวิ่งกลับไปนะครับ ปึ๊บ เดินหน้า อ่า ซึ่งระบบของผมเนี่ยจะต้องใช้การแมนนวลเอานะครับเจ้าตรงวงเวียนเนี่ยมันจะมีพินอันนี้อยู่นะครับให้เรากดนะครับอ้าวรถไฟเร่งเครื่องเอง <laughs> ให้เรากดนะครับปุ๊บให้มันถอนออกมาตอนแรกเนี่ยมันจะล็อกรางอยู่เห็นไหมให้เรากดถอนออกมานะครับ นะมาถอนเลยตรงนี้ฝั่งนี้มันก็เปิดไว้อยู่นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะถอนให้หมดนะครับ ซึ่งหลักการของผมเนี่ยจะใช้การชนเจ้าพินพวกนี้แหละนะครับผมให้เจ้าตัวเอ่อวงเวียนเนี่ยมันหยุดหมุนนะครับให้ตรงกับรางฝั่งนั้นๆนะครับว่าเราเลือกรางไหนสมมติมาเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูผมต้องการให้เออเจ้าตู้เนี้ยนะครับไม่ใช่ตู้สิวงเวียนที่เออวางรถไฟที่มีรถไฟวางอยู่บนเนี้ยเนี่ยนะครับมาหมุนมาตรงนี้นะ นะครับเข้ามารางนี้โอเคผมก็จะเปิดพินนี้เอาไว้เห็นไหมให้มันบล็อกตรงนี้พอรางรถไฟเนี่ยเห็นไหมรางรถไฟตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะหมุนมานะครับผมทำให้มันหมุนมาตรงนี้แล้วมันก็จะติดตรงนี้นะครับผมนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปกดหมุนกันในตู้ตรงนี้เลยนะครับ ชึบ อ่ะตรงนี้ก็มีว่างๆจะกระโดดทำไมนะครับอ่าโอเคก็จะมีอยู่แค่สามสวิตช์นะครับนะก็จะมีเออหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาแล้วก็หยุดหมุนนะครับโอเคซึ่งผมต้องกดหมุนซ้ายนะครับ อ่าโอเคถ้ามันไม่ขยับแล้วก็อ่ะจับจับมานิดนึงโอเคขยับแล้วนะครับผม นี่หมุนแล้วนะ ชึบอ่าเรียบร้อยมันก็จะติดพินตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ปึ๊บ นี่นะครับผม แล้วเราก็จะใช้แรงคนดึงเอานะครับถ้าในชีวิตจริงนะก็คงใช้แรงคนไม่ก็อาจจะมีเครื่องทุ่นแรงอะไรบางอย่างของเขานะครับนำมาการดึงเอานี่ก็จะเป็นระบบวงเวียนนะครับอุ้ย เล่นเครื่องเอกอีกแล้วนะครับผีหลอกนะครับตกใจหมดนะครับเป็นเหตุผลที่ผมถึงทำระบบใหม่นะครับก็คือระบบนู้นซึ่งก็ไว้เดี๋ยวรีวิวนะครับ โอเคนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะให้มันหมุนกลับนะครับมาตรงนี้เลยนะครับสลับด้านกันเลยนะให้มันมาตรงนี้เลยซึ่งเนี่ยผมได้กดให้มันหมุนเอาไว้อยู่นะครับมันไม่ได้หยุดหมุนนะตอนเนี้ยยังไม่ได้กด stop นะครับถ้าเกิดผมเอาพินตรงนี้เนี่ยออกปุ๊บมันก็จะหมุนต่อเลยอ่าเรียบร้อยอาจจะติดๆนิดนึงเราต้องขึ้นไปเหยียบๆมันหน่อยนะครับระบบของผมเนี่ยมันใช้สคริปต์น้อยมากนะครับ นะมันก็จะหมุนหมุนหมุนไปตามรางตรงนี้เลยนะครับซึ่งล้อตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีล้อที่ใช้หมุนอยู่จริงๆด้วยนะครับนะ โอเค หมุนหมุนหมุนมาแล้วนะครับ นี่นะตรงนี้มีหัวรถจักรด้วยนะครับ เออ เออผมลืมสาธิตเลยเรื่องนี้น่าจะแบบให้หยุดที่ตรงรางตรงนี้นะครับแล้วก็เอาหัวรถจักรนี้มาดันแล้วก็ลากอะไรแบบนี้อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค หยุดแล้วปุ๊บ อ่ะแล้วก็มากด stop หน่อยนะครับนะ เพราะว่ามันทำงานอยู่ มันยังมีการทำงานอยู่นะครับ ให้กดหยุดหมุนนะครับ โอเค เรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ใส่ pin ให้ดีล็อกเอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดตำแหน่งนะครับผม ผมใช้ Huge Constant ทั้งหมดเลยนะครับ บวกกับสคริปต์เพียงเล็กน้อย มันเลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะ ก็โอเค ไป ลากนะครับ เดี๋ยวเราพ่วงกลับกันนะครับ มาเลย พ่วงแรงๆนะครับ กันมันนะครับ ชับปึ้ง เรียบร้อย พ่วงแรงมากนะครับนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวถอยไปพ่วงบนอปต่อนะครับ เชิบเรียบร้อย อุ้ย ชนกันเหมือนจะพังเลยนะครับ เสียงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบขอพ่วงนะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับนะ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเกมที่เป็นแนวสับเปลี่ยนอะไรแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับ แบบว่าจะเป็นย่านสถานีที่จะมีรถสินค้ามีตู้คอยสับเปลี่ยนนะครับ จะมีหน้าที่ให้เราเออลากตู้จากจุดนี้มายังจุดนี้ แล้วก็ลากเออจุดนี้มายังจุดนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เออลองคิดๆกันดูนะครับนะเออซึ่งเดี๋ยวผมทำแน่นอนในในอนาคตอันไกลนะครับนะเพราะว่าเออเอาตอนเนี้ยเอาเกม Local Runway of Thailand เนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับสำหรับผมต้องเสร็จภายในปีนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ แปด แล้วนะครับนะก็ไม่รู้จะทันไหมแต่ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยคอยติดตามกันด้วยนะครับผมจะทำคลิปออกมาอย่างเงี้ยเออเรื่อยๆแน่นอนนะครับนะซึ่งก็อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็ติดเรียนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าก็จะต้องมาอย่างแน่นอนนะครับนะยังไม่หายไปไหนนะครับยังไม่ทิ้งรถไฟไทยในโรบล็อกนะครับนะโอเคสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณเออท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันถึงตอนนี้นะครับนะซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม